อ้าว เชิญท่านต่อไป
คำถามจากคุณส้มตำค่ะ เป็นเนื้องอกในมดลูก6 เซนแล้วค่ะ ช่วยแนะนำวิธีที่ทำให้ก้อนเนื้อฝ่อตัวลง ได้ไหมคะ
คำถามแต่ละอันแต่ละอันเนี่ยจริงๆจะถามง่ายๆนะ <laughs> แต่ละท่านถามมาเนี่ยก็ถามง่ายๆนะไม่ได้ถามยากอะไรเลยนะแต่ตอบนี่ไม่ใช่ง่ายหรอกนะ <laughs> จะตอบแบบย่อแบบขยายเท่าไหร่เท่านั้นเอง <laughs> นะจะตอบแบบย่อแบบขยายเท่าไหร่เท่านั้นเองถ้าขยายเนี่ยตอบคนเดียวร้อยวันพันวันก็ไม่หมดก็มีนะย่อลงมาไม่กี่นาทีก็ได้นะแต่เอาตามเวลาที่มีก็แล้วกันเนาะ เพราะจริงๆเวลาปฏิบัติเนี่ย อาจารย์ก็แนะนำนะความเจ็บป่วยในทุกโรคนี่ก็จะต้องปฏิบัติอริยศีลเป็นหลักเลยนะ อริยศีล นะลดกิเลสช่วยเหลือผู้อื่นอย่างรู้เพียรรู้พักนี่แหละ กิเลสเครื่องกังวลเครื่องเบียดเบียนตัวเองคนอื่นสัตว์อื่น นะเราก็ต้องลดละเลิกไป นะ แล้วก็ทำสิ่งที่ดีที่เป็นประโยชน์ ต่อตนเองคนอื่นสัตว์อื่น นะทำอย่างรู้เพียรรู้พัก นะทำด้วยความยินดีด้วยใจไร้ทุกข์รู้เพียรรู้พักอันนี้จะเป็นแก่นเลยนะเริ่มจากศีลห้าไป ศีลห้าเพิ่มเป็นศีลแปดศีล10จุลศีลมัชฌิมศีลมหาศีลก็จะต้องทุกโรคเนี่ยก็จะต้องเพิ่มอริยศีลไปตามฐานของแต่ละท่าน พอเพิ่มอริยศีลมันจะได้ใจไร้ทุกข์ใจดีงาม อย่างรู้เพียรรู้พักมันจะมีวิบากดีเข้ามาช่วย ทีนี้จะมีวิบากดีเข้ามาช่วยให้เราเนี่ยได้รู้ว่าตอนนั้นนะเราจะ อะไรมันถูกกับเรานะตอนนั้นอะไรมันถูกกับเรา เราก็จะได้เรียนรู้ นะเราจะรู้ความจริงตามความเป็นจริงว่าอะไรถูกกันไม่ถูกกัน ไม่งั้นมันจะไม่รู้ความจริงอันนี้ นะ ก็ต้องเรียนรู้ตัวนี้ และการปฏิบัติอริยศีลเนี่ยมันจะมีเรื่องที่ให้เราต้องกลุ้มใจกังวลใจ แง่นั้นเชิงนี้แง่นั้นเชิงนี้ซึ่งเดาไม่ถูกเลยนะ ว่าใครจะมีความกลุ้มใจแง่ไหนเชิงไหนมีความยึดมั่นถือมั่นแง่ไหนเชิงไหน มี กามมีอัตตายึดมั่นถือมั่นแง่ไหนเชิงไหนเนี่ยจะเดาไม่ถูกเลยนะ มันจะต้องมีผัสสะมีเหตุการณ์นั้นมากระแทกกันนั่นเองนะ มีผัสสะมีเหตุการณ์นั้นมากระแทกเข้าไป นะมากระทบเข้าไปกับชีวิตเราถึงจะรู้ว่าโอ้ มันทุกข์เรื่องนี้อยู่มันกลุ้มใจมันกังวลเรื่องนี้อยู่มันไม่สดชื่นกับเรื่องนี้อยู่จึงจะได้ ล้างความยึดมั่นถือมั่น อย่างนี้เป็นต้นนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้โหการรักษาโรคที่แท้จริงนี้ก็ไม่ใช่ ไม่ใช่ง่ายเลยนะที่จะ เรียนรู้ให้ครบๆแต่อย่างไรก็ตามนะเราก็เริ่มต้นจากที่ จาก ศีลห้าก่อนก็ได้นะเริ่มต้นจากศีลห้าแล้วก็การปฏิบัติสมดุลเพราะฉะนั้นสิ่งที่อาจารย์แนะนำในแต่ละคราวแต่ละคราวนั้น นะส่วนใหญ่ก็จะแนะนำหลักการใหญ่ๆสำคัญสำคัญประเด็นที่สำคัญสำคัญที่จะเอาไปแก้ปัญหา นะ บอกหลักการใหญ่ๆเพราะว่าตัวลงรายละเอียดจริงๆนี่พี่น้องจะต้องไปปฏิบัติ ทั้งจิตใจทั้งวัตถุ นะจะต้องไปปฏิบัติดูแล้วก็จะ ไปปฏิบัติแล้วก็จะมีประสบการณ์มากขึ้นแล้วจะมีผัสสะมากระทบกระแทกจริงๆมากขึ้น นะบางคนบางท่านในสอบผ่านเรื่องนี้ไปเนี่ยก็จะมีโจทย์หนึ่งรออยู่ข้างหน้าอยู่แล้ว <laughs> เรื่องนี้มีวิบากรออยู่ข้างหน้าเขาก็จะฟับเข้ามานะเข้ามาในชีวิตพอเข้ามาในชีวิตเราก็จะต้องจัดการอีกนะก็ต้องหาวิธีจัดการกับกิเลสที่มันไปเกี่ยวข้องกับตัวนั้น กิเลสหรือตัวไม่สมดุลที่เกี่ยวข้องกับตัวนั้นแล้วก็ พอผ่านตัวนี้ไปได้ก็พ้นทุกข์ขึ้นไปอีกได้ก็จะมีตัวใหม่รออยู่เป็นระยะระยะ <laughs> มันเป็นชั้นๆชั้นๆชั้นๆอยู่ ถ้าพูดถึงเรื่องโอ้โหดูแลสุขภาพนี่มันจะเอาสั้นๆกันเลยนี่ทันทีนี่จริงๆมันก็ยากเหมือนกัน แต่อย่างไรก็ตาม ได้ทิศทางไปก็ยังดีอาจารย์ว่าที่พยายามที่จะทำรายการเพื่อจะ บางท่านก็ไม่มั่นใจอะนะ บางท่านก็ไม่มีความมั่นใจว่าโอ้เราเจ็บป่วยมาอย่างนี้เนี่ยแล้วมันจะหายยังไงมันจะมีช่องทางไหมมันจะหายยังไงมันจะมี ช่องทางปฏิบัติอย่างไร ก็ไม่มีวิธีปฏิบัติ ก็มืดๆนะวิธีที่มีอยู่ในปกติทั่วไปก็มีทั่วไปเนาะ ซึ่งมันก็ยังแก้ปัญหาเราไม่ได้ เพราะฉะนั้นบางทีก็ต้องการอาจารย์ตอบคำถามนี้ก็อาจารย์เข้าใจพี่น้องต้องการทิศทาง แน่นอนต้องการรายละเอียดด้วยแหละแต่บางทีเราลงรายละเอียดทั้งหมดไม่ได้ อาจารย์ก็จะให้ทิศทาง เพราะว่าที่เรามีประสบการณ์ ในการรักษาโรคให้หายในการพึ่งตนและช่วยคนให้พ้นทุกข์เนี่ยให้หายจากโรคนี่เราก็จะรู้ว่าทิศทางมันไปอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ พี่น้องก็จะได้มีความมั่นใจนะถ้ามันทิศทางมันไปอย่างนี้ถูกตรงไปอย่างนี้ก็จะ มีโอกาสที่จะหายได้อย่างนี้เป็นต้นนะ ก็จะได้ทิศทางไป นะเพราะฉะนั้น ก็ นะเมื่อพี่น้องได้ประเด็นได้ทิศทางไปแล้วก็ นะเอาไปเรียนรู้เพิ่ม จากการปฏิบัติเรียนรู้เพิ่มจากการศึกษา ในสื่อต่างๆเพิ่มด้วยนะพี่น้องไปใช้สื่อต่างๆเพิ่ม นอกจากใช้สื่อต่างๆเพิ่มแล้วก็ ลงมือปฏิบัติ เมื่อลงมือปฏิบัติไปเรื่อยๆจะเข้าใจไปเรื่อยๆนะจะเข้าใจจะประจักษ์แจ้งตามความเป็นจริงไปเรื่อยๆนะ เอาก็ทำความเข้าใจกันอย่างนี้นะเอาเมื่อกี้นี้พูดถึงเนื้องอกใช่ไหมนี่ก็ยังไม่ได้ตอบคำถามนี้เขาเลยนะแต่อธิบายรวมๆไปอาจารย์ก็แทรกๆธรรมะรวมๆไปอย่างนี้แหละนะบางทีก็จะมีแง่นั้นเชิงนี้ที่ควรจะได้บอกกัน นะนี่มีเป็นเนื้องอกในมดลูก6 เซน นะอ้าว ต้องการที่จะให้ฝ่อลง เราก็ต้องทำความเข้าใจต้นเหตุของเนื้องอกหลักๆจริงๆแล้วต้นเหตุของโรคทุกโรคพระพุทธเจ้าตรัสในอาพาธสูตรว่ามันเกิดจากวิบากร้ายกับร้อนเย็นไม่สมดุล วิบากร้ายในปัจจุบันก็กิเลสหรือความ กังวลในปัจจุบันนี่แหละนะ ความกังวลในปัจจุบันนะวิบากในอดีตก็เป็นการเสพกิเลสการทำไม่ดีในอดีต นะวิบากกับร้อนเย็นไม่สมดุล นะ โดยเฉพาะความกังวลเรามาตรวจสอบความกังวลวิบากเก่าเราก็สำนึกวิบากใหม่เราก็ แก้ไขล้างใจไป นะ ตัวกังวลหรือว่า อาหารหรือ สิ่งต่างๆที่เข้าไปในชีวิตวัตถุต่างๆที่มันไม่สมดุลกับชีวิตนี่ชีวิตก็จะต้องไปเกรงตัวบีบเอาความทุกข์ใจกับ พิษของวัตถุทุกข์ใจทุกข์กายหรือว่าพิษของวัตถุนั้นพยายามเกรงตัวบีบออก นี่คือเป็นนกลไกของชีวิต ทีนี้พอชีวิตพยายามเกรงตัวบีบออกแล้วเป็นไงถ้าพิษมันเยอะมันก็บีบไม่ออก พอมันบีบไม่ออกเป็นไงเขาก็จะต้องผลิตเนื้อเยื่อเพิ่ม มาช่วยกันบีบออก เมื่อผลิตเนื้อเยื่อเพิ่มมันก็กลายเป็นเนื้องอกกลายเป็นมะเร็ง ถ้าเราเข้าใจก็จะรู้อ๋อ เนื้องอกมะเร็งมันเกิดจากกลไกนี้นี่เองมีทุกข์ใจมีทุกข์กาย หรือมีวัตถุที่มันเป็นพิษต่อชีวิตชีวิตผลิตเนื้อเยื่อมาช่วยกันเกรงตัวบีบออก เพราะมันมีเยอะ แล้วมันเอาออกไม่ได้ ชีวิตก็ผลิตเนื้อเยื่อเพิ่มมาช่วยกันบีบออก พอผลิตเนื้อเยื่อเพิ่มมาช่วยกันบีบออกเป็นไง มันก็แค่เป็นเนื้องอกกลายเป็นมะเร็ง วิธีแก้ก็คือดับที่ต้นเหตุก็ต้องระบายพิษออกแล้วใส่ตัวที่สมดุลเข้าไป ระบายพิษใจกับพิษของวัตถุนั้นออกไป หรือสสารนั่นแหละ มีใจกับวัตถุ ก็ต้องระบายพิษใจออก พิษใจก็ เมื่อเราระบายพิษออกได้ใส่สมดุลร้อนเย็นเข้าไปได้จะเกิดอะไรขึ้นชีวิตมันไม่มีพิษแล้ว เมื่อชีวิตไม่มีพิษแล้วพลังชีวิตก็บอกไอ้เนื้อเยื่อที่ผลิตขึ้นมาช่วยกันบีบเอาพิษออกนี่ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไร ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไร เมื่อไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรก็ไปสั่งให้เม็ดเลือดขาวเนี่ยไปสลายไอ้เนื้องอกมะเร็งนั้นทิ้งไป นะเขาก็จะไปสลายเนื้องอกสลายมะเร็งนั้นทิ้งไปสลายออกไปแล้วก็ขับออกไปจาก ชีวิตของเรา เพราะฉะนั้นเนื้องอกหรือมะเร็งนั้นก็จะฝ่อลงฝ่อลงแล้วก็หมดไปในที่สุด นะเขาเรียกว่ากระบวนการฟาโกไซโตซิสนะอย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นเมื่อเราจับประเด็นนี้ได้เราก็จะต้องฝึกเพิ่มอริยศีลให้ใจมันไร้ทุกข์ใจไร้ทุกข์ใจดีงามรู้เพียรรู้พักไปเป็นลำดับลำดับลำดับนะเท่าที่เราทำได้ นะเริ่มจากลดละเลิกสิ่งที่เป็นโทษเป็นภัยต่อชีวิตก่อน เป็นโทษเป็นภัยมากไปถึงโทษภัยน้อย แล้วก็แม้แต่ดีน้อยจนถึงดีมากก็ปรารถนาให้เกิดภาคเพียรทำให้เกิดดีแต่ไม่มีความยึดมั่นถือมั่น ก็ล้างความยึดมั่นถือมั่นออกไป ว่ามันจะเกิดหรือไม่เกิดก็ได้อย่างนี้เป็นต้น ทำอย่างรู้เพียรรู้พัก นี่ก็จะได้พลังกลับมาเยอะ นะ พลังไร้ทุกข์ได้พลังกลับมาเยอะ นะไม่ต้องเสียพลังไปสร้างทุกข์ไม่ต้องเสียพลังไปแก้ปัญหาทุกข์พลังกลับมาเป็นของเราเลยสร้างร่างกายให้แข็งแรง นะดูดสารและพลังงานมาสร้างร่างกายให้แข็งแรงสลายโรคขับโรคออกไป อันนี้ได้พลังเยอะที่สุด บวกกับทำสมดุลร้อนเย็นเราก็ต้องไปตรวจดูว่าเราเป็นร้อนเย็นไม่สมดุลแบบไหน นะ เราเป็นร้อนเย็นไม่สมดุลแบบไหน นะโดยใช้สิ่งที่มีฤทธิ์เย็นฤทธิ์ร้อนฤทธิ์ร้อนเย็นผสมกัน ไปสัมผัสทีละอย่าง ก็ไปสัมผัสกับชีวิตทีละอย่างสัมผัสอะไรสบายก็เอาอันนั้นจะไปกินเข้าไปก็ได้ในสิ่งที่กินได้ในส่วนสัมผัสกับร่างกายก็สัมผัสกับร่างกาย นะ ถ้าถูกกับโทนไหนเราก็ใช้โทนนั้นแก้ไข นะ ระบายพิษร้อนเย็นไม่สมดุลออกใส่ตัวที่สมดุลเข้าไปก็คือตัวที่รู้สึกสบาย มันก็จะได้พลังขึ้นมามันไม่มีพิษแล้วทีนี้พิษใจก็ไม่มีพิษกายก็ไม่มีก็ ชีวิตก็ สั่งให้เม็ดเลือดขาวไปสลาย เนื้องอกมะเร็งนั้นออกไปเพราะว่าไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรแล้วไม่มี ทุกข์ที่ต้องขับออกแล้วมันก็ ยุบไปหายไปได้ อย่างนี้เป็นต้นนะ เพราะฉะนั้นเรื่องอาหารกายบริหารก็ทำให้มันสมดุล นะ ทำให้มันได้ตัวที่สมดุลส่วนในเรื่องของการถอนพิษเนี่ย นะในเรื่องมดลูกมันก็จะใกล้กับ ลำไส้ใหญ่ นะจะพาสวน การสวนล้างลำไส้ คนส่วนใหญ่ก็จะทำแล้วถูกกันดี นะก็สวนล้างลำไส้ด้วยสมุนไพรที่ถูกกันร่วมด้วย ส่วนการพอกสมุนไพรหรือการกัวซาเราก็ดูว่าทำแล้วสบายไหม นะก็ลองพิสูจน์ดูทำดูว่าตัวไหนที่ถูกกับเรา นะหรือการถอนพิษอย่างอื่นๆร่วมด้วยการแช่สะโพกนี่ก็ถ้ามีเวลาก็แช่สะโพกถอนพิษด้วย นะก็ลองดูซิว่าถูกกันไหม นะหรือการถอนพิษอย่างอื่นๆเปิดพิษออกช่องทางอื่นมันจะได้ไม่ต้องมากองที่มดลูกมาก ก็เปิดพิษช่องทางอื่นช่วย นะ ระบายพิษช่วยดูว่าวิธีไหนที่เราทำแล้วสบายก็ใช้วิธีนั้นนะครับนี่ตรวจสอบใน9ข้อเนี่ย ตัวไหนทำแล้วสบายทำไปเลย นะโดยหลักคิลานสูตร อุปถากสูตรถ้าสบายก็จะหายโรคถ้าไม่สบายก็ไม่หายโรคนะ โอเคอ้าวลองปฏิบัติดู อ้าวเชิญ